วิธีการตรวจโควิดนะคะมีทั้งหมด2วิธีนะคะวิธีที่1คือการตรวจหาน้ำลายนะเราจะเริ่มจากการตรวจหาน้ำลายก่อนเลยค่ะในซองการตรวจหาน้ำลายนะคะก็จะมี 1 แผ่นเทสค่ะ หลอดสารสกัดค่ะจุกในการหยอดสารสกัดค่ะชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นกระดาษถมน้ำลายลงไปในสารสกัดของเรานะคะแกะพลาสติกที่อยู่บนหลอดสารสกัดออกนะคะและให้ผู้ที่จะถมน้ำลายค่ะถือชุดน้ำยาไว้นะคะและทำการประกอบกลวย แบบนี้ค่ะพับเสร็จแล้วค่ะเราจะเอาไปใส่ในที่หลอดสารสกัดค่ะ และให้เขาถมน้ำลายลงไปประมาณ5หยดค่ะ และเราจะมา แกะแผ่น test card กันค่ะแผ่น test card นะคะจะมีสัญลักษณ์อยู่2ตัวนะคะคือตัว C กับตัว T C คือตัวควบคุมประสิทธิภาพนะคะหรือตัว control นะตัว T คือตัว test ค่ะตัวที่บ่งบอกว่าเราจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อนะคะขั้นตอนต่อไปเป็นการนำจุกมาปิดไว้นะคะ และเขย่ามันประมาณ10ครั้งเพื่อให้สารสกัดกับน้ำลายเข้ากันค่ะ แล้วก็หยอดลงไปในตัว test นะคะ หยอดเข้าไปในหลุมประมาณ5หยดค่ะ แล้วเราก็จะรอผลนะถ้าเราเห็นค่ะว่าน้ำยามันกำลังวิ่งไปอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราทำถูกวิธีแล้วนะคะ วิธีที่2คือการตรวจหาจากสารคัดหลั่งในโพรงจมูกนะคะยี่ห้อแต่ละยี่ห้อค่ะมันจะไม่เหมือนกันนะคะวันนี้เราจะมาเลือกใช้ยี่ห้อ Standard Q กันนะคะ อุปกรณ์นะคะจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นที่1คือจะมีไม้สวอกค่ะ แผ่น test card ค่ะ น้ำยาสารสกัดค่ะ แล้วก็จุกค่ะ ค่ะวิธีการแกะนะคะเราจะแกะที่ก้าน swab นะคะก้านไม้ swab เราจะไม่แกะฝั่งที่มีสำลีเนาะเพราะฝั่งที่มีสำลีอะค่ะมันไม่สามารถโดนเชื้อได้เลยนะคะ เราจะให้ผู้ที่ตรวจนะคะเงยหน้าขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทำการแหย่ไปที่โพรงจมูกเราจะไม่แหย่ขึ้นข้างบนนะคะเราจะแหย่ไปที่โพรงจมูกที่ต่อกับคอของเรานะคะตรงข้างล่าง ค่อยๆแหย่ไปเบาๆนะคะ พอถึงขีดแล้วแหย่ลงไปประมาณ 2.5 เซนหรือ 1 นิ้วนะคะให้เราหมุน 5 ครั้งค่ะ 3 4 5 และ แหย่อีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เราได้สารคัดหลั่งแล้วนะคะ จากโพรงจมูก เราค่ะจะมาทำการจุ่มลงในสารสกัดของเรา และหมุนประมาณ 5 รอบนะคะ 3 4 5 และตีขึ้นลงประมาณ 10 รอบค่ะ จากนั้นเราดึงไม้ขึ้นมานิดนึงเพื่อทำการบีบเอาสารสกัดทั้งหมดออกค่ะ ต่อไปใช้จุกในการปิดนะคะ แบบนี้ค่ะ และเราจะหยอดน้ำยาลงในหลุมแผ่นเทสกันค่ะ ประมาณ 5 หยดนะคะ บางยี่ห้อก็ให้หยอด 3 หยด บางยี่ห้อหยอด 5 หยด เราควรอ่านคำแนะนำก่อนทุกครั้งนะคะในการใช้ แล้วเราก็รอผลนะคะ ระหว่างรอผล เราจะใช้แผ่นฟิล์มตัวนี้ค่ะ แกะออกมาค่ะ แปะลงไปที่ ฝั่งน้ำยาสารสกัดที่เราหยอดลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อนะคะ หลุดออกมาค่ะ เรียนรู้เรื่องวิธีการอ่านผลหรือแปลผลทดสอบกันค่ะ วิธีการอ่านผลตรวจนะคะ มีทั้งหมด 3 วิธีค่ะ วิธีแรกก็คืออ่านได้ค่าพบเชื้อ ผลที่พบเชื้อจะขึ้นทั้งหมด 2 ขีด คือขึ้นที่ตัว T และตัว C นะคะ 2 นะคะ ผลที่ไม่พบเชื้อจะขึ้นแค่ตัว C ตัวเดียวค่ะ ผล test ที่เราตรวจออกมานะคะ ทั้งตรวจน้ำลายและโพรงจมูกนะคะ ขึ้นแค่ตัว C ตัวเดียว หมายความว่าไม่พบเชื้อนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคืออ่านค่าไม่ได้ จะไม่ขึ้นขีดสีแดงที่ตรงไหนเลยค่ะ หรือขึ้นขีดสีแดงที่ตัว T แค่ตัวเดียว ถือว่าผล test นั้นใช้ไม่ได้ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัว test หรือแผ่น test นะคะ ให้เราตรวจใหม่นะคะ เพราะตัว C ต้องขึ้นทุกครั้ง เพราะตัว C คือตัวควบคุมประสิทธิภาพของแผ่น test นั้นๆค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ การตรวจหาเชื้อแบบ Antigen Test ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ